สวัสดีค่ะ โอ้โห ชาวธาตุทั้งหลาย คุณอยู่ราศีอะไรกันบ้างนะคะ และธาตุอะไร วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเผยความรู้สึกของคู่รักแต่ละธาตุกัน ว่าเขารู้สึกหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับคุณหรือรู้สึกอะไรในใจ แต่บางทีเขาไม่อยากจะพูดออกมา คุณจะได้เข้าใจความรู้สึกของคู่รักมากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ด้วยกันสามสำรับด้วยกัน ไพ่กองแรกนะคะ จะเป็นสิ่งที่เขามองคุณในเวลานี้ ไพ่กองที่สองนะคะ จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ในใจเขา เป็นความรู้สึกภาพรวมที่เขาคิดกับคุณ และกองนี้นะ จะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ที่แสดงออกถึงความสัมพันธ์แบบ วาบหวิว อ่า แต่ไพ่ชุดนี้คงจะไม่ได้เปิดนาน เพราะว่าอาจจะเป็นแนวภาพอีโรติกเกินไป เดี๋ยวจะผิด เดี๋ยวจะจะถูกแจ้งได้นะคะ เพราะเป็นภาพที่ค่อนข้างหวือหวาเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ ยินดีต้อนรับสู่หมอวาดนะคะ อาจารย์วาสนา Amazing Tarot กับการเปิดเผยความรู้สึกของธาตุค่ะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วย มังกร กันย์ และพฤษภค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานที่ชาวธาตุดินมองคุณก่อนว่าแหมว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรเนาะชาวคู่รัก แฟนของคุณเป็นกลุ่มธาตุดินไหมคะ ถ้าอยู่ในสามราศีนี้วันนี้เราพยากรณ์เป็นตัวแทนของชาวธาตุดิน สิ่งที่อยู่ในใจที่เขาแบบว่าเออจะเปิดเผยดี พูดไม่ได้ เป็นคนที่ไม่พูดหวาน เป็นคนที่พูดแล้ว เดี๋ยวอาจจะเป็นปัญหาหรือว่างอนกันทะเลาะกัน เอาเป็นว่ามันอยู่ในใจ เก็บเอาไว้ในใจ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ คลิปนี้ค่ะ โชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ การเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะเจอเมื่อไหร่ก็ตาม เจอนอกเหนือจากเดือนที่ทำคลิปออกมาก็ตาม คำตอบเนี่ย โชคชะตาต้องการให้คุณได้ล่วงรู้ค่ะ ดังนั้นจะเป็นคำตอบที่เป็นเวลาปัจจุบันเสมอแม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ เขามองคุณอย่างไรคะ พลังงานมาแล้ว ธาตุดินมองคุณว่า โอ้โห เป็นเหมือนแบบ คือคุณน่ะ เป็นเหมือนพลังงานที่เขาต้องฟังอ่ะ เขาต้องเชื่อน่ะ เพราะคุณเป็นคนที่อาจจะแบบว่าเวลาที่พูดเรื่องซีเรียส หรือว่าเรื่องจริงจัง หรือว่าเวลาที่คุณจะตัดสินใจอะไร มักจะเต็มไปด้วยพลังงานของความสำเร็จ หรือแนวทางที่เขาอาจจะคิดไม่ถึงแต่คุณคิดได้ เขามองว่าคุณมีพลังงานที่ เหลือเชื่อในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณคิดจะทำมันจริงขึ้นมา คุณตั้งใจเมื่อไหร่ มันเต็มไปด้วยความสำเร็จและบางครั้งคุณก็ดูเงียบจนน่ากลัว โอ้โห เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาอ่านใจคุณไม่ออกเลยนะ ชาวธาตุดินนะอ่านใจคุณไม่ออกเลย แต่ถามว่าชาวธาตุดินรู้สึกกับคุณยังไง รู้สึกว่าคุณเป็น คำตอบสุดท้าย เวลาที่เขากำลังสับสน คุณมักจะให้คำตอบที่ชาญฉลาด รอบคอบ นิ่ง และค่อนข้างน่าเกรงขามพอสมควรค่ะ เอ๊ะ ทำไมเขาคิดแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะ เพราะว่าในมุมมองความคิดของคุณเนี่ย เต็มไปด้วยพลังงานที่เขามั่นใจว่าถ้าคุณคิดหรือคุณตอบหรือคุณต้องการแนะนำอะไรอ่ะ เป็นคำตอบที่ดี เป็นความปรารถนาดี และเต็มไปด้วยการคิด มีวางแผน มีระเบียบ มีแนว เขาเรียกว่ามีแนวในเรื่องของการวางแผนหนึ่งวันแผนสอง คือคุณเหมือนเป็นเจ้าความคิดอะในสำหรับเขาอะเนาะ ธาตุดินเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราไปดูความรู้สึกในใจเขาดีกว่า พอสิ่งที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่เขามีในใจที่เขาไม่ได้บอกหรือว่าเปิดเผยกับคุณไพ่เนี่ย จะไขรหัสความลับนี้ออกมาแล้ว และ รอบที่สามจะเป็นเรื่องของการเปิดในเรื่องของกามารมณ์ค่ะ เราไปดูพลังที่เขามองคุณ โอ้โห The Devil เลย นั่นหมายความว่า เงียบ น่ากลัวเนาะ ค่ะ เอาไงดี เขาเรียกว่าชาวธาตุดินน่ะ มองคุณว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาอะ โอ้โห เป็นพลังงานสีแดงเลยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าไม่เอาเรื่อง คือไม่เอาเรื่อง เวลาดี ดีใจหาย เวลาร้ายหรือโมโห หรือว่าต้องการตัดสินใจอะไร ก็น่ากลัวสุดๆ เวลาที่คุณเงียบน่ะ เขาค่อนข้างกังวลใจ ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ กำลัง โมโหอะไรเขาหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเขาทำให้คุณไม่ไว้วางใจ เขารู้ว่าคุณไม่ค่อยไว้วางใจในเรื่องของความกุ้มกิ่ม ความเจ้าชู้ ความเป็นแบบคน friendly เข้ากับใครก็ได้ พูดคุยกับคนนั้นคนนี้ บางครั้งคุณก็รู้สึก ระแวง เขาก็กลัว บางครั้งเนี่ยไอ้ความเป็นธาตุดินอะ จริงๆเราเป็นคนนิ่งอยู่แล้ว แต่เวลาเจ้าชู้อะ ธาตุดินอะ เจ้าชู้ เจ้าชู้เงียบนะ เจ้าชู้แบบไม่ปริปาก แต่ด้วยความที่คุณมาเจอนะคะ ชาวธาตุดินมาเจอคุณ แล้วเขารู้สึกต่อคุณว่า ต่อให้เขาเจ้าชู้ คุณก็รู้ด้วยเซนส์ของคุณ ต่อให้เขาทำอะไรนอกลู่นอกทาง หรือมีคนทักอะไรมา คุณก็รู้อีก เพราะฉะนั้นธาตุดินน่ะจะเก็บความลับไม่ได้เลยสำหรับคุณ เขารู้สึกแบบนี้ และเขารู้สึกในใจลึกๆว่าคุณมีเสน่ห์ มากๆ เสน่ห์ที่อยู่ในใจบอกไม่ถูก โอ้โห จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่รักเขาก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีมีความ น่าหลงไหลมีเสน่ห์ ในสายตาของเขา เขามองว่าคุณน่ะสามารถที่จะมีตัวเลือกหรือว่าไปทางอื่นก็ได้ แต่ทำไมคุณยังตัดสินใจที่จะรักเขา เขารู้สึกว่าเขาอะ ต้องมีดีอะเออ มีการยกตัวเองเนาะ ชาวธาตุดินยกตัวเองว่าเขาต้องมีดี มีดีอะไรสักอย่างที่คุณน่ะถึงเลือกเขาเป็นแฟน เพราะว่าตัวคุณน่ะ มีทางเลือก ต่อให้คุณมีเขาอยู่แล้วนะ ธาตุดินก็รู้สึกได้ว่าคุณก็ยังมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ต่อเพศเดียวกันที่เขาแอบมองคุณอยู่ ชาวธาตุดินน่ะอยากจะบอกว่า เขาหึงหวงคุณนะ แต่เขาไม่ค่อยอยากจะแสดงออก ถึงเขาจะดูแบบว่ากระลิ้มกระเลียหมาหยอกไก่ แต่เขารักคุณคนเดียว แล้วเขาก็หึงคุณมาก เพียงแต่เขาไม่ค่อยอยากแสดงออกนะคะ และความรู้สึกตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าเขากำลังโฟกัสที่ดวงงาน งานของเขาอะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ยเขาอยากได้การตัดสินใจจากคุณเพื่อให้มันเป็นเอกเทศ เพื่อได้คำตอบที่ดีที่สุด แต่ว่าเขาอยากโชว์ว่าเขาเป็นธาตุดินที่มีสปิริตนะ เขาเป็นผู้นำนะ เขาก็อยากแสดงถึงความ ความให้คุณไว้ใจหรือว่าแสดงในการตัดสินใจว่าเขาอะตัดสินใจถูก แต่คุณเชื่อไหม ถ้าเขายอมปรึกษาคุณนะ เขาจะได้แนวทาง แล้วก็ข้อผิดพลาดน้อยมาก เพราะคุณน่ะในสายตาของเขาอะค่อนข้าง เป๊ะในเรื่องของการตัดสินใจ มุมมอง การมองการไกล การมองแบบมีแบบแผน เขารู้สึกทึ่งกับคุณมาก แต่เขาอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเขาสามารถเติบโตได้นะคะ เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไพ่ใบต่อมาค่ะ เขารู้สึกว่าบางครั้งคุณไม่มีความสุขที่อยู่กับเขา จริงๆแล้วเขาหึงหวงคุณนะ เขารักคุณมากด้วย แต่เขารู้สึกว่าคุณมีความต้องการหรือว่าอยากจะให้เขาอะมีพัฒนาการในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น แต่ชาวธาตุดินอยากจะบอกว่า อย่า อย่าเสียใจนะ อย่าน้อยใจ อย่ามองว่าเขาไม่รัก อย่ามองว่าเขาไม่พัฒนา ธาตุดินกำลังพัฒนาอยู่ และก็ไม่อยากให้คุณคิดมาก ไม่อยากให้คุณกังวลใจ และไม่อยากให้คุณคิดไปแบบว่าข้ามช็อตไปไกลๆ ให้อยู่กับปัจจุบันมากๆ เขารู้ว่าคุณน่ะอยากได้อะไรเยอะแยะ มีความฝันมากมาย ชาวธาตุดินก็พยายามสร้างมันอยู่ เพียงแต่ว่า เขาอาจจะทะเลถลายไปบ้าง เขาอาจจะดูแบบขี้เกียจไปบ้าง ดูไม่อยู่ในร่องในรอยไปบ้าง แต่เขาก็พยายามที่จะสร้างมันให้กับคุณนะ พยายามที่จะสร้าง ธาตุดินบอกพยายามสร้างอยู่ นะคะ เพียงแต่ว่าความต้องการของคุณบางทีมันก็ดูแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ธาตุดินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำสิ่งไหนให้คุณได้ก่อน ให้คุณพอใจก่อน พอคุณไม่พอใจคุณก็นิ่งเงียบ แล้วก็ คิดมากแล้วก็ไม่พูด ไม่จา บล็อก หันหลัง ไม่ยอมติดต่อ ไม่ยอมพูดคุย คุณรู้ไหมว่าเขากังวลกระวายใจแค่ไหน ธาตุดินกังวลกระวายใจมากเลยเวลาที่คุณเงียบอะ แต่คุณน่ะชอบงอน ทำไมไม่คุยกันดีๆอะ ทำไมไม่พูดกันอะ ทำไมไม่เคลียร์กัน ไม่ประชดกันได้ไหม เออ ถ้าไม่ประชดกันเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อไป บางทีคุณก็ชอบตีรวนเอาเรื่องเก่าๆมาให้มันเป็นไฟสุมทรวง มาทำให้มันเป็นประเด็น มาทำให้มันร้อน ทั้งๆที่มันจบไปแล้ว เอาเป็นเรื่องๆได้ไหม และเป็นสิ่งไหนที่คุณต้องการขอให้บอกเขาตรงๆ เดี๋ยวเขาจะสรรหามาให้เท่าที่เขาไหว เท่าที่เขาสามารถจัดการมาได้ บางครั้งเขาจะดูขี้เกียจไม่ได้ดั่งใจคุณ ยอมยอมเขาหน่อย เออ เขาบอกว่าบางทีเขาก็ดูเป็นเด็กอะ่ะ บางทีคุณก็ดูดุ บางทีคุณก็ดูเหมือนแม่เขาเกินไปนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ขอโอกาส เวลางอนกันเขาก็เป็นฝ่ายง้อ เวลางอนกันเราก็ผัดกันง้อ ผัดกันพูดคุย สุดท้ายเราสองคนก็หนีกันไปไหนไม่ได้อะเพราะเรามันมี The Devil กับ Six of Cups ก็คือมีความพันผูกกัน มีสัมพันธ์ที่เราจากกันห่างกันไม่ได้ คุณมีส่วนดีของคุณ แล้วคุณก็มีส่วนเสียของคุณธาตุดินบอกว่าตัวเราเนี่ยดินเนี่ยนะก็มีส่วนดีของเราแล้วก็มีส่วนเสีย แต่พอเรามากลายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่มันต่อกันได้ เพราะมันมีส่วนขาดที่ดินเข้าไปเติมเต็มได้นะธาตุดินไปเติมเต็ม ส่วนอะไรที่ธาตุดินขาดคุณเขาเข้ามาเติมเต็ม เพราะฉะนั้นเราเหมือนจิ๊กซอว์เราต้องไปคู่กัน เราต้องต่อกันติด สุดท้ายไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้ง เราก็กลับมารักกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะทะเลาะกันทำไม แหม สุดท้ายผมก็รักคุณน่ะ มันรักอยู่แล้ว Ace of Cups มันเราเป็นคู่ชีวิตกัน มันเขาเรียกว่าคู่เนื้อ คู่กระดูก คู่จะเป็นคู่แบบไหนอ่ะ มันเป็นกรรมสัมพันธ์ที่เราจะต้องมาเจอกันอ่ะ เราหายเราแยกจากกันไม่ได้ สุดท้ายเราเลิกกัน สุดท้ายเราก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดี หรือว่าเราห่างกันไปสุดท้ายเราก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดี เราเราขาดกันไม่ได้อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆได้ไหมอะธาตุดินก็แบบว่าเออช่วยช่วยพูดกับเขาตรงๆหน่อยนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะเขารักคุณอยู่แล้ว และไอการบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ประชดไม่ยอมมองหน้าไม่พูดคุยเงียบหรือบอกเลิกเนี่ย ขอได้ไหมอย่าทำอีก อย่าทำด้วยอารมณ์ ช่วยพูด เพราะมันคือเหตุผลที่คุณต้องการไปจากจากผมจริงๆอะนะ ถ้าคุณต้องการไปจากธาตุดินจริงๆ ขอให้พูดอย่างมีเหตุมีผล แต่อย่าพูดบอกเลิกด้วยอารมณ์ อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ เพราะว่าชาวธาตุดินบอกว่าบางครั้งคุณทำด้วยอารมณ์ แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกให้มันถูกใจอารมณ์ของคุณ อ่า เป็นอันนี้ ทั้งๆที่เราก็สองคนก็รักกันดี แต่ก็ไม่รู้จะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร ตอนนี้นะกำลังเตรียมตัวในการเก็บเงินนะ พยายามใช้เงินให้น้อยลงนะ อย่างที่คุณต้องการก็พยายามแล้ว แล้วก็เก็บเงินคิดก่อนจ่ายวางแผนก่อนจ่ายอยู่ แล้วก็ไม่ทะเลถลายไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่บ้าวัตถุแล้วนะ ตอนนี้จะเก็บเงินเพื่อคุณแล้วนะ และเป้าหมายชีวิตเนี่ยอยากให้คุณพอใจ อยากให้คุณสบายใจก่อนเลย ไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องฐานะดีอะไร คืออยากให้คุณสบายใจ และภูมิใจที่มีชาวธาตุดินคนนี้เคียงข้าง เคียงคู่ ที่ว่าแล้วแบบว่าคือคุณพอใจที่เลือกเขาเป็นแฟนแล้วมันไม่ผิด เขาอะไม่เคยคิดผิดเลยว่าที่เลือกคุณเป็นแฟน เพราะคุณน่ะมีเสน่ห์จริงๆ เพียงแต่คุณน่ะตอนเนี้ยอาจจะรู้สึกว่า ทำไมชาวธาตุดินไม่ได้ดั่งใจหรือไม่เอาไหน แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวจากเนี้ยจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณแล้วนะ จะเปลี่ยนเต็มๆแล้วนะ จากนี้ไปดวงความรักเราจะพุ่งไปข้างหน้า เราจะมีแต่ความสุขกัน ชีวิตของเราต้องดีขึ้น ขอสัญญา เพราะตอนนี้กำลังเริ่มตัดสินใจจะเก็บเงินอย่างชัดเจนแล้ว เพื่อจะต่อยอด เพื่อที่จะได้แต่งงานกับคุณ เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณ Ace of Cups นี่คือพรหมลิขิตนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคู่ คุณอาจจะเป็นคู่เกื้อกูลกัน หรือคู่ในเรื่องของเอ่อ คู่ถือไม้เท้า หรือคู่เพื่อนคู่อะไร แต่เราเป็นคู่กัน เราขาดจากกันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นอย่า อย่าพูดด้วยอารมณ์ อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ เช่นบอกเลิก หรือว่าเดินหนีหาย หรือว่าไม่พูดอะไร ช่วยๆคุยกันให้มันจบ แต่บางครั้งอ่ะผมอ่ะไม่ได้ตอบไลน์ เพราะว่าอะไร บางครั้งเนี่ยมันมีความวุ่นวายของดวงการงานที่มันขึ้นมาอยู่ แต่รู้ แต่พอว่างปุ๊บก็รีบตอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตอบ แต่พอตอบแล้วคุณเงียบอ่ะ ตอบแล้วคุณหายอ่ะ ธาตุดินก็งงเหมือนกัน จะเอายังไง เออ ประมาณนี้ ทีนี้นี่คือความรู้สึกที่เขามันแหมมันจุกอยู่ในใจที่ชาวธาตุดินรู้สึกต่อคุณ ตอนนี้คุณได้รับรู้ความรู้สึกที่มีต่อคุณแล้วนะ เพราะเขาสุดท้ายเขารักคุณ แล้วก็อยากมีชีวิตร่วมกันกับคุณ และตอนนี้เขาจะพลิกด้วยการเริ่มเก็บตังค์แล้วนะ เริ่มเก็บตังค์แล้วนะ เออ เราไปดูการมารมณ์กันดีกว่าว่า ชาวธาตุดินเวลาที่มีอะไรกันกับคุณเขารู้สึกยังไง ไพ่ชุดนี้อาจจะต้องมีการปิดบังอำพรางในบางรูปนะคะ และสุดท้ายก็ต้องปิดจริงๆนะคะ ภาพมันจะโหหวานแหววมากเลยนะ คุณเห็นเนี่ยแบบภาพมันจะหวานแหววมากเลยว่ามันจะมันจะไปไปลึกมากเลยนะคะ แล้วข้างล่างก็ก็โอ้โหอลังช้างเชียว นั่นหมายความว่าใบนี้หมายเลขสิบสาม โอ้โห เหมือนแบบเดวิลจริงๆ เหมือนคุณนี่โหดมากเลยนะคะ ชาวธาตุดินคิดว่าคุณอะ มีเซ็กซ์แอพพีลอยู่แล้ว มีมีเสน่ห์ ไปไหนอ่ะ มันก็มีเสน่ห์ ความเสน่ห์ของคุณน่ะ บางทีมันไม่จำเป็นต้องสวย แต่ในสายตาของผมคุณเป็นคนที่หัวเราะแล้วน่ารัก เป็นคนที่ยิ้มแล้วน่ารัก เป็นคนที่แบบว่าอวบอั่นแล้วดี คือเสน่ห์ของแต่ละคนน่ะที่ธาตุดินมองแฟนเขาไม่เหมือนกัน แต่บอกเลยว่าเขาว่าหลงไหลในในความเป็นคุณ สรีระหน้าตารูปร่างของคุณ เขาชอบผู้หญิงอวบ อย่าผอมเกินไปนักนะ ชอบอวบๆ เต็มไม้เต็มมือ แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าฉัน ฉันอ้วนเกินไป ฉันกินเยอะแล้วนะ คุณไม่ต้องห่วงคุณสวยอยู่แล้ว ธาตุดินน่ะชอบชอบความอวบ อิ่ม อกเป็นอก เอวเป็นเอวสะโพก จับไปตรงไหนแล้วเต็มไม้เต็มมือบอกได้เลยว่าเป็นความสุขจริงๆ ไพ่ใบที่สองเปิดเผยได้ค่ะ เขาบอกว่าเขาชอบแอบมองคุณนะ เวลาที่คุณแต่งตัว เวลาที่คุณใส่ชุดน้อยชิ้น เวลาที่คุณแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนที่หลงไหลความอวบอิ่ม ความมีน้ำมีนวล เขาอยากให้คุณอะ ถนัดมืออะเขาชอบความนุ่ม ความหนับ ความหมับ ความ ความแน่นในตัวของคุณเนี่ยเขาชอบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจเรื่องสรีระ อย่ากังวลใจว่าคุณอย่าไม่พอใจในตัวเอง เขาพอใจมากๆ แล้วก็หึงคุณมากๆ ยิ่งคุณใส่ชุดอะไรก็ตามที่มันโชว์ความเป็นเนื้อหนังมังสา ยังไม่เท่ากับชุดรัดรูป คุณอาจจะแต่งตัวเซ็กซี่แต่งตัวโป๊ แต่ถ้าไม่ไม่เกินพอดีมากนะ เขารับได้ แต่คุณแต่งตัวรัดรูปเนี่ย มันเป็นอะไรที่ที่เขาหวงนะ เขารู้สึกอยากเก็บไว้ดูคนเดียว ไม่ต้องรัดรูปมากนะ เขารู้นะ เวลาที่คุณไปไหนเนี่ย ชอบมีเรื่องของการแบบว่ามีคนมองคุณ มีคน พยายามที่จะ เหล่คุณเนี่ยเขารู้แล้วเขาก็หึงมากๆด้วย แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนไม่แสดงออก เขาไม่อยากมีปัญหา แต่เขาก็จะขนาดตัวเขายังแอบมองคุณเลย เวลาที่คุณเปลี่ยนเสื้อผ้า เวลาที่คุณอาบน้ำ เวลาที่คุณทำกิจกิจวัตรประจำวัน เวลาที่คุณเปลือยเปล่า เวลาที่คุณไร้ซึ่งอาภรณ์ห่มกาย เขาชอบชอบมอง แต่ ในเรื่องของกามารมณ์เนี่ย เขายอมรับว่าเขาชอบมองคุณ เขาชอบลูบไล้ชอบสัมผัสแต่เรื่องแบบนั้นนะถึงแม้ว่าเราจะมีในเรื่องของเอ่อเซ็กส์กันบ่อยมากแล้ว หรือว่าเรารู้กันหมดแล้วว่าเราใช้ท่วงท่าไหน เสร็จธุรกิจธุรกรรมแล้วเราจะทำอะไรเข้าใจ แต่มันไม่ แต่สิ่งที่มันกระตุ้นต่อมในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของผมคือการได้มองคุณ ได้แอบมอง ได้แบบว่าแอบแอบมองเมียตัวเอง แอบแอบมองแฟนตัวเอง หรือว่าถ้าคุณเป็นหญิง คุณก็เหมือนได้แบบรู้สึกแบบ วาบหวิวที่ได้แอบมองซิกแพคของแฟน ได้แอบมองแผ่นหลังของแฟน หรือถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษรู้สึกได้แอบมองบั้นท้ายของสุภาพสตรีแบบคือการแอบมองคือการกระตุ้นความรู้สึกทางเพศที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะมันมันตอบโจทย์มากๆเลย มันไม่จำเป็นต้องเข้าไปแบบ มีอะไรกันทุกครั้ง แต่เขาอยากจะเข้าไปแบบอยากแอบมองหรือว่าอยู่ดีๆเดินผ่านแล้วก็จับก้นคุณ จับในจุดที่มันแบบว่า มันต้องใช้เฉพาะคนที่เป็นคนรักเท่านั้นจับแบบเนี้ยแบบโอ้ยเขาชอบมากๆเลย ดังนั้นนะคะ เวลาที่เขาให้คุณซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาก็อยากจะเหยียบเบรกให้คุณรู้สึกมันกระแทกโดนคือเขาไม่ได้ชอบว่าจะต้องบนเตียงตลอดเขาชอบ มุมของการเสียดสีมุมของการในเรื่องของการสัมผัสในการแอบมอง ในการเห็นแฟนเดินตูดบิด ในการเห็นแฟนเดินชอบการมอง ชอบการนวยนาดชอบความอวบอิ่ม ชอบริมฝีปากอุ้มอุ้มอวบอวบชอบ เนินอกที่กระชับหรือว่าใหญ่โอ้โหคนชอบแบบเนี้ยนี่แหละคือสิ่งที่เขาบอกเพราะฉะนั้น อย่ากังวลใจว่าถ้าทำไมทำไมเราถึงไม่ค่อยมีอะไรกันเลยอย่ากังวลใจเพราะตรงนั้นบางทีมันไม่ใช่จุดที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นทำให้ชาติชาวธาตุดินตื่นเต้นชาวธาตุดินชอบแอบมอง ชอบมองชอบจินตนาการ แล้ว บางครั้งการมองมันทำให้เขามีความสุขดังนั้นนะคะคนที่เป็นแฟนชาวธาตุดินเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วกลิ่นกายต้องหอมการนวยนาดการมีจริตจักรอันนี้ค่ะจะทำให้เขามองคุณและไม่วางสายตาเลยทีเดียวและจะทำให้เขาอยู่ไม่ได้เมื่อไหร่ที่คุณแต่งตัวออกไปข้างนอกค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับชาวธาตุดิน คุณมีแฟนเป็นชาวธาตุดินคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าชาวธาตุดินกำลังรู้สึกแบบไหน เขารู้สึกรักเขาไม่ได้เบื่อหน่าย เขารู้สึกหวงแหนแต่เขาเป็นคนไม่แสดงออกและจากนี้เป็นต้นไปเขาจะตั้งหน้านับหนึ่งในเรื่องของการเก็บเงินแต่งานอาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่แต่เขาจะเก็บเงินให้มั่นคงขึ้นมันจะเป็นลักษณะแบบนี้กับสิ่งที่อยู่ในใจที่ไม่รู้จะพูดออกไปยังไงบางครั้งพูดไม่ถูกบอกไม่ได้บางครั้งก็เป็นคนไม่รู้จะเรียบเรียงคำพูดยังไงบางครั้งก็กระดากปากที่จะพูดสิ่งนี้ค่ะคือตัวแทนความรู้สึกที่อยู่ในใจของชาวธาตุดินที่มีต่อคุณค่ะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ตรงใจเขาโดยที่เขาแบบงงว่าเอ๊ะทำไมรู้ได้อย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ